ประเทศพม่าซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีสถานการณ์ที่ต้องใช้คำว่าพม่าวันนี้กลายเป็นนรกบนดินมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับหลายท่านที่ไม่ได้ตามเหตุการณ์อาจจะไม่ทราบว่า ความอำมหิตของมิงออนไลน์นะครับกับการปราบปรามประชาชนในประเทศพม่า ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังรัฐประหารนั้นเราได้พูดกันมาเยอะแต่คราวนี้ความอำมหิตของมิงออนไลน์ถึงขั้นที่มีการใช้ จรวดนะครับมีการใช้ เรือปืนใหญ่นะครับยิงปืนใหญ่ถล่มหมู่บ้านมอญนะครับ จนประชาชน บ้านเรือนวอดวายถูกเผาไหม้เกือบหมดทั้งหมู่บ้านเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ สัปดาห์ที่แล้วนะครับประมาณวันพุธหรือวันพฤหัสนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่า เหตุการณ์ที่ทหารพม่านะครับยิงปืนใหญ่ถล่มหมู่บ้านของคนมอญนั้นเป็นการยิงเข้าไปในเขตพลเรือนซึ่งคราวนี้ยิงปืนใหญ่ถล่มทั้งหมู่บ้านไฟไหม้ลุกท่วมนะครับแล้วก็เป็นการยิงที่ ประชาชนถูกที่ถูกยิงนั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับการใช้กำลังอะไรเลยแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นั้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ฝ่ายประชาชน ชาวมอญนะครับมีการตั้งกองกำลังบอกว่าพร้อมจะต่อสู้กับมิงออนไลน์นะครับอันนั้นก็คือการกองกำลังของประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับมิงออนไลน์แต่ว่ากลุ่มที่ถูกยิงกลุ่มนี้ทั้งหมู่บ้านกลุ่มนี้เนี่ยเขาไม่ใช่กลุ่มที่เป็นกองกำลังเขาเป็นชาวบ้านเป็นผู้บริสุทธิ์ที่อยู่ในเขตมอละแมงนะครับอยู่ที่เมืองใจมะรอนะครับซึ่งก็ทหารพม่ายิงปืนใหญ่นะครับจากเรือรบในแม่น้ำจายเข้าไปเขตหมู่บ้านธรรมสะนะครับไฟไหม้อย่างรวดเร็วแม่น้ำ จายเป็นแม่น้ำสาขาของสารวินนะครับเป็นแม่น้ำที่ใช้เป็นเส้นแบ่งพรมแดนระหว่างรัฐมอญกับรัฐกะเหรี่ยงนะครับเหตุเพลิงไหม้นี้ มีรายงานจากคนมอญในพื้นที่นะครับว่า ทหารพม่าอำมหิตถึงขั้นห้ามไม่ให้รถดับเพลิงเนี่ยเข้าไปช่วยดับไฟนะครับอันนี้เป็นแหล่งข่าว ของชาวมอญในพื้นที่เล่าให้ผมฟังว่าความอำมหิตของทหารพม่านั้นเมื่อมีเหตุการณ์ ไฟไหม้เกิดขึ้นไม่ใช่เหตุการณ์ไฟไหม้ผมพูดผิดนะครับเหตุการณ์ที่ทหารพม่ายิงปืนใหญ่ถล่มหมู่บ้านเกิดขึ้นนั้นทหารพม่ามีการตั้งด่านสกัดนะครับไม่ให้รถดับเพลิงเข้าไปช่วยดับไฟและนี่คือภาพของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ ในเวลาที่เปลวไฟ หมดสิ้นลงนะครับภาพด้านบนท่านผู้ชมจะเห็นว่าหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเนี่ยราบเป็นหน้ากลองนะครับนี่คืออีกมุมที่จะเห็นชัดชัดเจนว่าหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านกลายเป็นนรกบนดินถูกทหารพม่ายิงปืนใหญ่ถล่มนะครับเปลวไฟเผาทุกซอกทุกมุมจะใช้คำว่าหมู่บ้านอาจจะไม่ได้ควรจะใช้คำว่าเมืองนะครับหรืออำเภอมากกว่าเพราะคำว่าหมู่บ้านในภาษาไทยเราจะนึกถึงกระต๊อบเราจะนึกถึงกระท่อมนะครับแต่สภาพนี้นะครับมันไม่ใช่หมู่บ้านมันคือเมืองมากกว่าซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะที่ทหารพม่านั้นต้องการจะ อ้างว่าต้องการจะปราบ กองทัพกะเหรี่ยงนะครับซึ่งมีการโจมตีโรงพักที่เมืองกอเบงซึ่งห่างออกไปจากหมู่บ้านธรรมศาสตร์ทางตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทหารพม่าอ้างว่าการยิงใส่หมู่บ้านคนมอญเป็นเรื่องอุบัติเหตุนะครับแต่อุบัติเหตุแบบนี้ เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับผมไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุผมเชื่อว่าเป็นความจงใจนะครับเพราะว่าสภาพการยิงที่หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านราบเป็นหน้ากลองแบบนี้นะครับมันคือความจงใจอย่างแน่นอนยิ่งเมื่อคำนึงถึงให้ท่านผู้ชมดูอีกภาพหนึ่งนะครับเห็นไหมครับภาพด้านบนของหมู่บ้านแห่งนี้ มองไปที่มุมซ้ายของภาพเดี๋ยวผมจะเอา คิว อาร์ code ที่ท่านผู้ชมจะใช้สแกนสนับสนุนผมออกไปก่อนนะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่เกะกะสายตานะครับ คิว อาร์ code ก็ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด เนี่ยนะครับเอาออกไปก่อนนะครับแป๊บหนึ่งอ่ะออกไปแล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชมดูที่มุมซ้ายของภาพนะครับมีภาพบ้านเรือนของประชาชนนะครับแล้วก็อาคารต่างๆดำเป็นตอตะโกกินบริเวณกว้างนะครับแล้วรถดับเพลิงถูกห้ามเข้าพื้นที่วันนี้นี่คือภาพชุดแรกซึ่งมีการเผยแพร่ออกมาว่าเหตุการณ์ที่ทหารพม่ายิงหมู่บ้านนะครับไม่ใช่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นโดยบังเอิญอย่างแน่นอนนะครับบ้านเรือนที่เสียหายประมาณสามร้อยหลังคาเรือนคนทั้งเมืองแห่หนีตายไปราวๆ หกพัน คนจากภัยสงครามนะครับแล้วก็ พรรคมอญนะครับต่อต้านเผด็จการก็มีการออกแถลงการแล้วนะครับเป็นฝ่ายซึ่งเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับของฝ่ายคนมอญครับเอาแถลงการแล้วว่า พรรคมอญนะครับต่อต้านเผด็จการยอมรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับดูอีกมุมหนึ่งเห็นไหมครับ ถ้าไม่มีการสกัดรถดับเพลิงหมู่บ้านนี้เมืองเมืองนี้จะไม่พังขนาดนี้เมืองเมืองนี้ติดแม่น้ำเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการสกัดรถดับเพลิงเนี่ยนะครับรถดับเพลิงสามารถใช้น้ำจากแม่น้ำดับไฟได้สบายแต่ทหารมาพม่านะครับใช้การใช้ทหารสกัดไม่ให้รถดับเพลิงเข้าพื้นที่ผลก็คือหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน ราบเป็นหน้ากองนะครับดำเป็นตอตะโกอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นกันเพราะฉะนั้นไม่ใช่หมู่บ้านนะครับใช้คำว่าเมืองน่าจะดีกว่าแต่ในภาษาอังกฤษไปใช้คำว่า village กันก็เลยทำให้เกิดความสับสนเมืองเมืองนี้เป็นหลักฐานว่าพม่าวันนี้กลายเป็นนรกบนดินไปเรียบร้อยเพราะมิงออนไลน์จงใจนะครับถล่มบ้านถล่มวัดถล่มโรงเรียนถล่มโรงพยาบาลนะครับโดยใช้ปืนใหญ่ยิงจากเรือรบและมีการยิงระเบิดโจมตีจากเครื่องบินลงมาอีกนะครับนี่คือความอำมหิตของมิงออนไลน์ที่สามารถ ฆ่าสามารถรังแกผู้บริสุทธิ์ได้นะครับภาพหมู่บ้านที่ราบเป็นหน้ากลองนะครับเชื่อว่ายังไม่มีใครเอามาให้ท่านผู้ชมเห็นน่าจะเป็นภาพ ชุดแรกๆที่หลุดออกมาในประเทศของเราในวันนี้นะครับว่ามิงออนไลน์ถล่มหมู่บ้านถล่มเมืองนะครับของคนมอญราบเป็นหน้ากองจริงๆมันคนไทยเนี่ยรู้จักคนมอญมานานได้ยินชื่อมอญมานานแต่คนไทยก็ชอบถามว่ามอญหายไปไหนมอญหายไปไหนทำไมคนมอญไม่มีประเทศเป็นของตัวเองวันนี้ก็คงจะเป็นอีกหลักฐานหนึ่งนะครับว่าคนมอญหายไปไหนคำตอบคือเขาตั้งหมู่บ้านอยู่เขามีรัฐของเขาอยู่แต่ว่าทหารพม่า มิงออนไลน์ทิ้งระเบิดโจมตีเขาใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มใช้เรือรบยิงถล่มจนทั้งเมืองราบเป็นหน้ากลองนะครับนี่คือความอำมหิตของมิงออนไลน์ที่ ทำแบบนี้นะครับให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับราบเป็นหน้ากลองจริงๆนะฮะแล้วก็ มีรายงานที่ยืนยันได้ว่าห้ามรถดับเพลิงเข้าพื้นที่นะครับด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ในพม่าสถานการณ์มันจะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรัฐมอญมันอาจจะเกิดขึ้นอีกในทุกจุด ของประเทศพม่าได้นะครับด้วยเช่นเดียวกันขณะเดียวกันนะครับในแง่การต่อสู้ของฝ่ายต่อต้านเผด็จการมิงออนไลน์นะครับก็มีความเคลื่อนไหวหลายเรื่องที่น่าสนใจขณะที่มิงออนไลน์นั้นใช้เรือรบ นะครับยิงถล่มเมืองนะครับใช้ทหารสกัดรถดับเพลิงไม่ให้เข้าไปดับไฟ ไฟความแค้นที่คนพม่ามีต่อมิงออนไลน์ก็น่าจะลุกลามมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทของกองทัพฝ่ายต่อต้านเผด็จการวันนี้ถือว่า มีปฏิบัติการซึ่งน่าจะเป็นข่าวร้ายสำหรับมิงออนไลน์เกิดขึ้น สองสาม เรื่องด้วยกันเรื่องที่หนึ่งนะครับเป็นเรื่องซึ่งถือว่าร้ายแรงนะครับเป็นเรื่องที่น่าจะทำให้มิงออนไลน์นั้นถ้ายังมีความเป็นมนุษย์อยู่บ้างในหัวใจก็น่าจะ สยองขวัญพรั่นพรึงนะครับเพราะว่าในเว็บไซต์ข่าวนะครับของพม่านะครับของประเทศพม่ามีรายงานข่าวเรื่องของการที่ คนสนิทของมิงออนไลน์นะครับ ถูกระเบิดนะครับ ขณะที่ขึ้นไปบนรถของตัวเองนะครับมีรายงานข่าวในสำนักข่าวอิสระของประเทศพม่าว่าเนซอมินซึ่งเป็น คนที่มิงออนไลน์นะครับและลูกนะครับ มอบหมายให้คุมธุรกิจ Sky One นะครับเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะครับมิงออนไลน์เนี่ยมีลูกนะครับชื่ออ่องบุญซองเนี่ยนะครับซึ่งคุณอ่องบุญซองซึ่งเป็นลูกของมิงออนไลน์เนี่ยนะครับเป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้าง Sky One นะครับแล้วเนซอมินเนี่ยนะครับเป็น ผู้บริหารนะครับของ Sky One ซึ่งลูกมิงออนไลน์เป็นเจ้าของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่สามสิบนะครับเวลาประมาณหนึ่งทุ่มขณะที่เนซอมิง ซึ่งเป็นคนเป็นเหมือนกับ ซี อี โอ ของบริษัท Sky One ซึ่งเป็นของลูกมิงออนไลน์เนี่ยนะครับ ขึ้นไปบนรถรถคันดังกล่าวถูกระเบิด ทันทีนะครับเราไม่มีภาพระเบิดออกมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับแต่ว่ารายงานข่าวในประเทศพม่าบอกว่า ขณะที่ คนสนิทของลูกมิงออนไลน์ขึ้นรถก็ถูกระเบิดนะครับแล้วก็ เป็นการวางระเบิดที่หลังจากระเบิดได้ไม่นานก็มีรถพยาบาลมาถึงจุดเกิดเหตุอย่างรวดเร็วสภาพรถเนี่ยพังพินาศนะครับส่วนรายงานอาการบาดเจ็บของ คนสนิทของลูกมิงออนไลน์นั้นยังไม่มีรายงานออกมานะครับแหล่งข่าวในประเทศพม่าให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวบางแห่งว่าเชื่อว่ามือขวาของลูกมิงออนไลน์น่าจะได้รับบาดเจ็บนะครับจากเหตุนี้แต่ว่าอาการของการบาดเจ็บจะมีมากขนาดไหนยังไม่สามารถประเมินการได้เพราะฉะนั้นวันนี้มิงออนไลน์แม้กระทั่งการดูแลความปลอดภัยให้กับลูกน้องคนสนิทของลูกตัวเองก็ไม่สามารถทำได้เรียบร้อยแล้วนะครับในข่าวอื่นๆที่น่าสนใจแล้วก็เป็นภาพสะท้อนของสถานการณ์ที่ มิงออนไลน์เริ่มจะควบคุม เหตุการณ์ต่างๆใน ประเทศตัวเองไม่ได้นะครับก็ได้แก่ข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับ การสูญเสียนะครับนายทหารซึ่งเป็นคนสนิทของมิงออนไลน์อีกคนหนึ่งนะครับเกิดเหตุการณ์ที่กะเหรี่ยงไปตีค่ายทหารพม่านะครับแล้วก็มีนายพล เสียชีวิตนะครับจะใช้คำแบบภาษาไทยคือเป็นทหารเอกของมิงออนไลน์เสียชีวิตนะครับนี่ก็คือภาพของทหารเอกของมิงออนไลน์ซึ่งในสื่อภาคประชาชน ของประเทศพม่านะครับของฝ่ายประชาธิปไตยเขาบอกว่า กองทัพเลเกเกาะนะครับของฝ่ายกะเหรี่ยงบุกเข้าไปที่ค่ายยีกังโกมนะครับแล้วก็ปะทะกับทหารพม่านะครับเป็นกองทัพกองกำลังที่หกนะครับของกองทัพกะเหรี่ยงนะครับซึ่งตอนนี้เขายึดค่ายนี้ได้เรียบร้อยแล้วในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมในช่วงเช้าหลังจากยึดค่ายได้ก็พบซากศพของทหารนะครับและศพหนึ่งที่พบก็คือนายพล นะครับที่มี ความสนิทสนมกับมิงออนไลน์เป็นพิเศษนะครับซึ่งเป็นนายพลที่อยู่ในรูปดังกล่าวนะครับเป็นนายพลที่ ในสื่อของภาคประชาชนเขาก็บอกว่าเป็นคนสนิทของมิงออนไลน์นะครับแล้วก็เป็นการสูญเสียครั้งสำคัญนะครับด้วยนะครับสำหรับฝ่ายมิงออนไลน์ใน กรณีนี้นะครับผมจำไม่ได้แล้วว่าคนคนนี้ชื่ออะไรนะครับขอโทษนะครับเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่คะฉิ่นนะครับปะทะกับทหารพม่านะครับในในเขตนะครับ สมรภูมิมันนวงนะครับขอโทษด้วยนะครับมีความสับสนเล็กน้อยเพราะว่ามันมีเหตุการณ์คะฉิ่นกับกะเหรี่ยงเกิดขึ้นในวันนี้กรณีนี้เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพกะเหรี่ยงนะครับกองกำลังที่แปดสิบปะทะนะครับกับกองทัพพม่านะครับกองกำลังที่แปดสิบแปดแล้วนายพลที่เป็นคนสนิทของมิงออนไลน์ชื่อว่ามินตูโอนะครับตายคาสนามรบที่สมรภูมิหมั่นนวงนะครับนายพลมินตูโอนั้นจบ โรงเรียนนายร้อย ปีที่สี่สิบสองอาจจะเรียกแบบภาษาไทยว่าเป็นจปรสี่สิบสองนะครับซึ่ง แล้วก็เป็นคนที่มิงออนไลน์เนี่ยเคยให้รางวัลนะครับทหารดีเด่นให้รางวัลเหรียญกล้าหาญให้ด้วยนะครับนั่นเป็นคนที่เป็นถือว่าเป็นคนสนิทแล้วก็เป็นเปรียบได้กับเป็นทหารเอกของมิงออนไลน์อันนี้มีหลักฐานเป็น เอกสารทางการนะครับที่สื่อพม่าเขารายงานกันว่ามีรายงานว่า นายพลคนนี้นะครับเสียชีวิตในการสู้รบในเขตหมู่บ้านหมันนวงจริงๆกับกองทัพคะฉิ่นนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า บ่ายสี่โมงนะครับกองทัพคะฉิ่นก็มีปฏิบัติการร่วมสู้กับทหารพม่ากองกำลังที่ แปดสิบแปด ผลของการสู้ก็ ยึดนะครับเมื่อหมู่บ้านหมันนวงได้สำเร็จแล้วก็ พบว่าในพลมินอูโอเสียชีวิตนะครับในสมรภูมินะครับจบจากจปรรุ่นที่สิบจปรนี่เรียกเรียกแบบไทยนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะครับเรียกว่าจปรเนี่ยมันง่ายดีนะครับเป็นโรงเรียนในร้อยนะครับรุ่นที่สี่สิบสองแล้วก็มิงออนไลน์ให้รางวัลทหารดีเด่นให้เหรียญกล้าหาญไปนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นความเคลื่อนไหวตอนนี้ก็น่าสนใจหลายต่อหลายเรื่องนอกเหนือจากการที่ คะฉิ่นนะครับสามารถปลิดชีพทหารเอกของมิงออนไลน์ได้เนี่ยนะครับก็มีรายงานเพิ่มเติมด้วยว่าวันนี้กองทัพคะฉิ่นในช่วงนี้ก็สามารถนะครับจะยึดค่ายทหารของพม่าเพิ่มได้อีกหนึ่งค่ายนะครับเป็นค่ายที่มีชื่อว่าค่ายหล่องตวงนะครับอยู่ที่เมืองลูเวแจนะครับแล้วก็ยึดค่ายในเขตเมืองยินได้เพิ่มอีกด้วยนะครับเอ่อคะฉิ่นยึดค่ายจุดนี้ได้ถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญในเชิงยุทธศาสตร์นะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ซึ่ง จะควบคุมนะครับภูเขานะครับและจะควบคุมเส้นทางยุทธศาสตร์ทั้งหมดได้นะครับปฏิบัติการนี้ก็ ใช้เวลานะครับตั้งแต่วันที่เจ็ดนะครับกินระยะเวลาประมาณยี่สิบสามวันซึ่งทำให้ตอนนี้คะฉิ่นยึดค่ายทหารต่างๆในประเทศพม่านะครับได้แล้วเนี่ยประมาณห้าสิบค่ายนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่สะท้อนให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆว่าทหารพม่านั้นเริ่มจะมีความ สูญเสียมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในกรณีของเขตพื้นที่คะฉิ่นนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยรายงานให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่ามันเกิดเหตุที่ทหารพม่าถูกกองทัพคะฉิ่นยิงเฮลิคอปเตอร์ตกหรือยิงฮอตกหลายต่อหลายครั้งด้วยกันนะครับเวลารายงานพวกนี้นะครับบางคนก็ถามว่ามีหลักฐานหรือเปล่ามีภาพนั่นภาพนี้หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ากองทัพคะฉิ่นเขาได้มีการเปิดเผยภาพนะครับหลักฐานการยิงเฮลิคอปเตอร์ของทหารพม่าตกออกมาชุดใหม่นะครับเป็นเหตุการณ์ยิงที่ เกิดขึ้นนะครับนานแล้วแต่ว่าเพิ่งจะมีการเข้าไปถึงจุดที่เป็นภาพของเฮลิคอปเตอร์ตกได้นะครับอันนี้คือภาพของเฮลิคอปเตอร์ทหารพม่าที่กองทัพคะฉิ่นยิงตกนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีการพบซากในเขตเมืองโมมกนะครับซึ่ง จุดนี้เป็นจุดซึ่งตอนแรกในฐานพม่ายึดอยู่นะครับกองทัพคะฉิ่นก็เลยไม่มีภาพนี้นะครับเป็นหลักฐานว่าสามารถยิงฮอฐานพม่าร่วงแต่ว่าเมื่อตอนนี้นะครับกองทัพคะฉิ่นตีค่ายฐานพม่าเขตนี้ได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็เลยมีการเผยแพร่ภาพนะครับเฮลิคอปเตอร์ของฐานพม่าหรือว่าเครื่องบินของฐานพม่าที่ถูกกองทัพคะฉิ่นยิงตกเป็น เครื่องนะครับ เอ็ม ไอ สามสิบห้า นะครับซึ่งก็เป็นการยิงตกที่มีนายฐานพม่าเสียชีวิตพร้อมกันสามคนนะครับคือยอซาตินนะครับตันตุนลินแล้วก็ยอกาอ่องนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือภาพของหลักฐานเฮลิคอปเตอร์ที่กองทัพคะฉิ่นยิงตกนะครับแต่ก่อนหน้านี้ภาพนี้ไม่ได้รับการเปิดเผยเพราะว่าจุดที่ฮอตกนั้นเป็นจุดที่อยู่ในฐานที่มั่นของทหารพม่าแต่ว่าเมื่อตอนนี้นะครับกองทัพคะฉิ่นยึดฐานทหารพม่าได้แล้วก็ได้รับ พื้นที่นะครับแล้วก็สามารถจะเผยแพร่ภาพนี้ออกมาได้นะครับที่ผ่านมากองทัพคะฉิ่นก็ยิงเฮลิคอปเตอร์ของทหารพม่าตกและยิงอากาศยานในรูปแบบต่างๆของทหารพม่าตกอย่างต่อเนื่องนะครับมีหลักฐานเป็นที่ปรากฏชัดในหลายกรณีด้วยกันอย่างในภาพที่ท่านผู้ชมเห็นไปเพราะฉะนั้นก็สถานการณ์ก็เป็นสถานการณ์ที่มันยังไม่ดีกับมิงออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าการสูญเสียอากาศยานนั้นแปลว่าความสามารถในการต่อสู้ของทหารพม่าซึ่งมีความได้เปรียบมากกว่ามิงออนไลน์นั้นมีความได้เปรียบมากกว่าฝ่ายต่อต้านนั้นก็ดูจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่มีมูลความจริงแต่อย่างใดนะครับส่วนเรื่องของกะเหรี่ยงที่เมื่อสักครู่นี้ผมพูดไปว่ามีการตีค่ายฐานพม่าในพลตายนั้นเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องของกองทัพคะฉิ่นนะครับเมื่อกี้มีให้ข้อมูลไปช่วงต้นแต่เกิดความสับสนในเรื่องคิวภาพนิดหน่อยนะครับก็เลยทำให้เกิดความสับสนกับตัวเรื่องไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลายเรื่องเกิดขึ้นในประเทศพม่าวันนี้นะครับมีรายงานถึงการที่ ฝ่ายต่อต้านนะครับยึดค่ายทหารอีกจุดหนึ่งได้ด้วยเป็นค่ายทหารในจุดที่เรียกว่า เมืองผาพรนะครับ ซึ่ง กองทัพกะเหรี่ยงนะครับเขาตีค่ายนี้แตกได้นะครับใน เขตนะครับ ของกองพันทหารที่ห้าของกองทัพกะเหรี่ยงนะครับเขตนี้อยู่ในเขตพื้นที่ของกะเหรี่ยงนะครับแล้วก็ยึดอาวุธของทหารพม่าได้จำนวนมากนะครับเดี๋ยวคงจะมีการเผยแพร่ภาพอาวุธของทหารพม่าที่ กองทัพกะเหรี่ยงสามารถยึดได้จากเมืองผาพรนะครับซึ่งเพิ่งจะยึดได้สำเร็จนะครับใน ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ขณะเดียวกันนะครับในจุดอื่นๆนะครับก็มีการปะทะกันหลายจุดที่ ทหารพม่าเป็นฝ่ายสูญเสียนะครับอย่างเช่นในเขตสกายนะครับซึ่งเป็นจุดที่ฝ่ายประชาชนกับฝ่ายทหารพม่าสู้รบกันมานานนะครับมีรายงานของ การปะทะกันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็รายงานว่าทหารพม่าในเมืองหมิ่นมูก็ ปะทะกับฝ่ายต่อต้านนะครับแล้วก็ทหารพม่าเสียชีวิตไปสามรายนะครับจากการถูกจู่โจมในวันที่ สามสิบนะครับ ทหารฝ่ายต่อต้านนะครับใช้กำลังร่วมกันนะครับประมาณสี่สิบคนนะครับบุกเข้าไปโจมตีที่มั่นของทหารพม่าในฝ่ายเมืองมินมูนะครับหลังจากนั้นก็ทหารพม่าเสียชีวิตไปสามคนนะครับการปะทะกินเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากทหารพม่าเสียชีวิตนะครับฝ่ายพม่าเองก็มีการระดมตอบโต้ด้วยอาวุธหนัก จนทำให้ฝ่ายต่อต้านเนี่ยก็ล่าถอยออกมานะครับแต่ก็สามารถจะทำให้ทหารพม่าเสียชีวิตไปทั้งสิ้นสามรายนะครับนี่ก็คืออีกสถานการณ์หนึ่งที่ เกิดขึ้นในประเทศพม่านะครับในเขต เมืองปูลอนะครับมีอีกข่าวหนึ่งซึ่งน่าสนใจด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพฝ่ายต่อต้านเขาไประเบิดเรือสำหรับลำเลียงเสบียงต่างๆของทหารพม่าได้อีกหนึ่งลำนะครับอันนี้เป็น เรือนะครับอันนี้ไม่ใช่เรือรบนะครับต้องย้ำก่อนนะครับแต่เป็นเรือที่ผ่านพม่าในเขตพื้นที่นั้นเนี่ยใช้ส่ง ยุทธปัจจัยต่างๆในเขตเมืองปูลอนะครับซึ่งก็ เป็นเขตที่มีรายงานนะครับว่าทหารพม่าเนี่ยแอบค้ายาเสพติดในพื้นที่นี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ทหารพม่ามีการใช้เรือที่มีรูปแบบเป็นเหมือนกับเรือชาวบ้านนะครับเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจว่าไม่ใช่เรือไม่ใช่เรือของทหารนะครับ แต่ว่าในสุดนั้นก็ กองทัพฝ่ายต่อต้านนะครับก็ถล่มเรือที่ทหารพม่าใช้ในรูปนี้นะครับแล้วก็ พบหลักฐานนะครับว่าเป็นเรือซึ่งใช้ขนปืนกับขนอาวุธต่างๆเพียงแต่ใช้ในรูปแบบของเรือพลเรือนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกตของฝ่ายกองทัพต่อต้านนะครับที่ เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นก็สถานการณ์ในพม่าตอนนี้ยังเป็นสถานการณ์ที่ไม่ดีนะครับและเป็นสถานการณ์ที่การเผชิญหน้าด้วยกำลังนั้นมีการปราบปรามประชาชนอย่างหนักแล้วก็ นอกเหนือจากการปราบปรามประชาชนอย่างหนักนะครับก็มีการยิงปืนใหญ่ถล่มด้วยนะครับเรื่องของกะเหรี่ยงที่สามารถจะตีค่ายทหารพม่าได้จนในพลเสียชีวิตเนี่ยนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นนะครับใน วันที่สามสิบเอ็ดนะครับโดยกองกำลังกะเหรี่ยงกลุ่ม เมืองเลเกกอนะครับบุกเข้าไป ในค่ายทหารพม่านี้ค่ายหยีการโกนนะครับซึ่งก็มีรายงานว่าทหารพม่านะครับหนีออกจากค่ายไปและ ประมาณสี่สิบคนหนีออกจากค่ายไปนะครับส่วน นายทหารเสียชีวิตหนึ่งรายนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการระบุนะครับชื่อของนายทหารที่เสียชีวิต แต่อย่างใดนะครับอันนี้ก็คือ สถานการณ์ล่าสุดในประเทศพม่านะครับที่ต้องจับตามองมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าการทำร้ายประชาชนแบบนี้อันตรายนะครับสภาพกะเหรี่ยงเองก็ถือว่าลำบากเพราะว่าเมื่อมีการ พื้นที่สงครามขยายไปทั่วนะครับเด็กๆกะเหรี่ยงก็จะกลายเป็นเหยื่อของสงครามมากขึ้นนะครับภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับก็เป็นภาพของ เ, เด็กกะเหรี่ยงนะครับที่หนีภัยสงครามมาแล้วก็ต้องมาอยู่ในค่ายอพยพ นะครับ รับข้าวรับอาหารนะครับ กลายเป็นคนพลัดถิ่นในประเทศตัวเองซึ่งเกือบจะทั้งหมดนั้นท่านผู้ชมดูในภาพเด็กๆทั้งนั้นนะครับเป็นเด็กๆเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเพราะฉะนั้นสงครามในพม่านั้นเป็นสิ่งที่ประเทศไทยนั้นจะต้องมีบทบาทให้ได้ในการทำให้เรื่องแบบนี้จบลงนะครับเพราะมันเป็นสงครามต่อมนุษยชาติมันเป็นสงครามที่มิงออนไลน์ไม่ได้ทำกับทหารด้วยกันแต่เป็นสงครามที่มิงออนไลน์ทำกับเด็กๆทำกับผู้หญิงนะครับทำกับคนที่อ่อนแอกว่าและทำกับคนที่ไม่มีทางสู้เพราะฉะนั้น กะเหรี่ยงหลังจากนี้คงจะหนีตายเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นเรื่อยๆเพราะถ้าไม่หนีมาก็จะมีแต่ตายกับตายนะครับการใช้ชีวิตในค่ายผู้อพยพที่ตั้งอย่างฉุกละหุกฉุกละหุกแบบนี้ไม่จีรังยั่งยืนและไม่มีใครรู้นะครับว่ามิงออนไลน์จะระเบิดค่ายผู้อพยพแบบนี้เมื่อไหร่อีกนะครับคนเหล่านี้เป็นเพียงเยาวชนคนเหล่านี้ไม่ควรจะต้องหนีตายคนเหล่านี้ไม่ควรจะต้องพลัดที่นาคาที่อยู่นะครับนอนกลางดินกินกลางทรายเพียงเพราะมิงออนไลน์ต้องการปราบปรามประชาชนให้สิ้นซาก หลังจากรัฐประหารเสร็จแล้วสร้างความยอมรับไม่ได้กลายเป็นมองว่าประชาชนเป็นศัตรูนะครับแล้วก็ใช้ความรุนแรงกับคนร่วมชาติอย่างไม่จบสิ้นแม้กระทั่งเด็กเล็กๆเองก็ไม่มีความเมตตานะครับไม่มีความปราณีนะครับเด็กเล็กๆทั้งหญิงและชายกำลังเป็นเหยื่อไฟสงครามที่มิงออนไลน์เข็นฆ่าปราบปรามประชาชนกันเองนะครับให้ท่านผู้ชมดูอีกภาพหนึ่งนะครับที่จะเห็นว่าเหยื่อของมิงออนไลน์ทั้งหมดคือเด็ก ทั้งนั้น นะครับเป็นเด็กตัวเล็กๆทั้งนั้นซึ่ง ไม่ได้รับความเมตตาอะไรเลยจากมิงออนไลน์นะครับเพราะมิงออนไลน์ถือว่าคนเหล่านี้เป็นศัตรูของตัวเองนะครับเห็นไหมครับมีเด็กๆนะครับแล้วส่วนใหญ่ผมดูรูปร่างแล้วเนี่ยอายุคงประมาณเด็กห้าขวบหกขวบนะครับนี่ก็คือความอำมหิตของมิงออนไลน์นะครับที่ รัฐบาลไทยอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับแล้วยังคิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องซึ่งรัฐบาลไม่ต้องทำอะไรแต่จริงๆถ้ารัฐบาลไทยไม่ทำอะไรเราก็เหมือนประเทศที่เราก็เหมือนเป็นคนที่ข้างบ้านเรามีมีการฆ่าเด็กมีการทรมานเด็กแล้วเราบอกเราทำอะไรไม่ได้ครับวันนี้ประเทศไทยกำลังถูกประชาคมโลกมองแบบนั้นอยู่นะครับ เห็นภาพแล้วก็ เศร้าสลดใจนะครับสำหรับภาพต่างๆที่ เกิดขึ้นนะครับแต่หวังว่าประเทศไทยก็จะช่วยให้เหตุการณ์แบบนี้ยุติลงให้ได้นะครับเพราะเด็กๆเหล่านี้ก็ไม่ควรตายนะครับเพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสถานการณ์ในพม่าตอนนี้มันยังไม่จบนะครับแล้วก็ความอำมหิตของมิงออนไลน์ไม่มากถึงขั้นยิงจรวดนะครับยิงระเบิดยิงปืนใหญ่ถล่ม พื้นที่ของ พลเรือนนะครับจนราบเป็นหน้ากลองนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปนะครับเมืองทั้งเมือง ไม่เหลือนะครับเมืองทั้งเมืองกลายเป็นซากกองไฟนะครับจากการระเบิดของมิงออนไลน์ทั้งที่เมืองแห่งนี้ติดอยู่กับแม่น้ำถ้าไม่มีการสกัดรถดับเพลิง พนักงานดับเพลิงจะสามารถเข้าไปทำหน้าที่ได้อย่างแน่นอนแต่ว่าเมื่อทหารสกัด ความสูญเสียต่อเมืองทั้งเมืองก็เกิดขึ้นและเป็นประจักษ์พยานของความอำมหิตของมิงออนไลน์ที่ผมเชื่อว่าอีกไม่นานเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่นะครับและอาจจะเป็นชนวนที่ทำให้มิงออนไลน์ถูกข้อหาอาชญากรรมต่อมนุษยชาติเพราะนี่คือการยิงระเบิดใส่เมืองทั้งเมืองจนทั้งเมืองราบเป็นหน้ากลองเรื่องแบบนี้เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยูเครนนะครับรัสเซียถล่มยูเครนแต่วันนี้เกิดขึ้นข้างๆประเทศไทยนะครับแล้วก็ คนไทยหรือรัฐบาลไทยก็ยังไม่สนใจเรื่องนี้ซึ่ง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 ควรจะสนใจเรื่องนี้กันให้มากขึ้นนะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ดูกันอยู่แล้วก็กดไลค์คลิปนี้กับกดแชร์คลิปนี้กันนะครับท่านที่ดูอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมนะครับผมชวนทุกคน สมัครเป็นสมาชิกรายเดือนกันนะครับสมัครสมาชิกรายเดือนก็ไม่ยากนะครับด้อมหมูปิ้งสามสิบห้าบาทต่อเดือนเนื้อปิ้งหกสิบห้าบาทต่อเดือนผักผลไม้แปดสิบบาทต่อเดือนเนื้อวากิวหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนนะครับด้อมปลาทอดก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับมากที่สุดก็ด้อมหมูกรอบสองร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนตอนนี้เราก็มีเพื่อนๆสมัครเป็นสมาชิก รายเดือนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากการสนับสนุนของพวกเรากันแต่ละคนเนี่ยนะครับ ส่วนท่านที่ดูอยู่แล้วไม่สมัครไม่สะดวกสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับก็สนับสนุนด้วยการสแกน คิว อาร์ Code นะครับได้นะครับดูที่มุมซ้ายนะครับหยิบโทรศัพท์มาสแกน คิว อาร์ Code นะครับหรือสนับสนุนทางธนาคารกสิกรไทย ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด นะครับหรือว่าทาง YouTube SiroteTalk ช่อง Super Chat นะครับก็สามารถสนับสนุนได้ด้วย